3 2 1 ปกตินะครับ ก็ไฟติดแล้วนะ ตอนนี้ปรับ volume ที่ต่ำสุดลองดูนะครับ ลองดูครับเชื่อม ก็เบาๆนะครับ ตามปกตินะ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะ เดี๋ยว แล้วก็เร่ง volume ขึ้นครับ คราวนี้สัก 100 นะครับ เท่าเดิมนะครับ เร่งเท่าเดิมนะ มีปัญหานะครับ เนี่ยเร่งสูงสุดละได้นิดเดียวนะครับ ไฟอ่อนไฟเชื่อมไม่ได้นะครับ เนี่ยประมาณนี้นะครับ เร่งละสูงสุดก็ยังเหมือนเดิมนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไป หากันดูครับว่าเกิดอะไรขึ้น
ก็ในต้นคลิปนะครับ ผมก็ได้นำเครื่องไปทดสอบนะครับ ก็เป็นตอนต่อเนื่องจากตอนที่แล้วนะครับ ก็เท้าความกันก่อนนะครับ เครื่องนี้นะครับ เครื่องนี้มาในอาการที่เจ้าตัว MOSFET นี่ถูกถอดออกนะครับ แล้วก็แผงตั้งนี่เสียนะครับ ก็เกิดการช็อตไปนะครับ ผมก็เปลี่ยนแผงตั้งเปลี่ยนชุด IF อะไรทุกอย่างเรียบร้อยนะครับ แล้วก็นำไปทดลองเชื่อมนะครับ ตามต้นคลิปนะ แล้วก็เกิดลักษณะไฟอ่อนนะครับ ซึ่งไฟอ่อนเนี่ยหรือว่า ไฟไม่แรงเนี่ย มีประกายไฟมีสะเก็ดไฟขึ้นเนี่ยก็จะเกิดจากเริ่มตั้งแต่ ชุดป้อนกลับชุดนี้นะครับ ชุดป้อนกลับชุดนี้นะ ตั้งแต่ชุดป้อนกลับนี่ก็วิ่งขึ้นมาจนถึงที่บอร์ดด้านบนนะครับ บอร์ดด้านบนเสร็จก็จะผ่าน R ชุดนี้นะครับ ผ่าน R ผ่าน C ชุดนี้ แล้วก็วิ่งเข้าที่ เจ้าตัวแผงตั้งนะครับ ส่วนกระแสก็จะมาจากชุด volume นะครับ ชุด volume นี่ก็จะตั้งค่าไว้ว่า 100 แอมป์อะไรประมาณนี้นะครับ เจ้าตัวแผงตั้งนี่ก็จะรับรู้ว่าเราตั้งกระแสไว้ที่ 100 แอมป์นะครับ จากนั้นเราก็ทำการเชื่อม พอเชื่อมเสร็จเนี่ยไฟจากการเชื่อมทุกอย่างก็จะป้อนกลับมาที่ชุดนี้นะครับ ชุดนี้ก็จะรับรู้แผงตั้งจะรับรู้ว่ากระแสที่ใช้ในการเชื่อมจริงๆเนี่ยถึง 100 แอมป์หรือเปล่านะครับ ถ้าไม่ถึงเขาก็จะปรับตามเจ้าตัว volume ที่เราตั้งค่าไว้ก็โดยประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไล่ block diagram มันก่อนนะครับ แล้วก็มาตรวจสอบกันว่าเราจะตรวจซ่อมกันตรงไหนนะครับ เราจะเริ่มจากจุดไหนยังไงนะครับ ก็ทฤษฎีก็ต้อง แน่นก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อย ไปลงปฏิบัติกันนะครับ ก็หัวใจหลักๆ ก็อยู่ที่ชุดแผงตั้งนะครับ ชุดนี้นะ ชุด PWM นะครับ หรือว่าเจ้าตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะสาธิตในส่วนของ block diagram แล้วก็ตัวจริงไปด้วยนะครับ block diagram เนี่ยก็ด้านนี้นะครับ ด้านนี้นะ ชุด PWM เนี่ยจะทำหน้าที่กำเนิดสัญญาณพัลส์นะครับควบคุมการทำงานแล้วก็ตรวจสอบความผิดพลาดต่างๆ เมื่อเขาทำงานได้ตามปกติเนี่ยเขาจะส่งสัญญาณพันมาที่ชุด gate drive นะครับ ชุด gate drive เนี่ยก็จะเป็น IRF 3-4 ตัวนี้นะครับชุด gate drive นะจากนั้นชุด gate drive เนี่ย ก็จะส่งสัญญาณมาที่ชุดขยายกำลังหรือว่าเจ้าตัว MOSFET ชุดนี้นะครับ MOSFET ชุดนี้นะ แล้วเขาก็จะทำการผลิตหรือว่าขยายแรงดันไป switching ไฟไปนะครับออกที่หน้าเครื่องนะครับออกหน้าเครื่องเสร็จแล้วเนี่ยก็จะเป็น ที่เราจะนำไปเชื่อมนะ จากนั้นก็จะมีการป้อนกลับนะครับการป้อนกลับอยู่ส่วนหนึ่งส่วนที่ จะคอยรายงานในเรื่องของการ ป้อนกลับของกระแสนะครับว่ากระแสที่การใช้เชื่อมเนี่ยจะแรงจะเบาขนาดไหนแล้วก็ป้อนกลับมาที่ชุดแผงตั้งอีกเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งการป้อนกลับในส่วนนี้นะครับการป้อนกลับในส่วนนี้ก็จะมาจาก connector จุดนี้นะครับจุดนี้นะก็จะวิ่งเข้าที่ pin 4แล้วก็วิ่งเข้าที่ pin 6นะครับ เขาก็จะเอาไฟแรงดันไฟหน้าเครื่องนี่แหละครับไฟหน้าเครื่องถ้าหน้าเครื่องเรา60โวลต์80โวลต์ก็จะเอา70-80โวลต์ตรงนี้นะครับป้อนกลับมาที่ชุดนี้นะครับที่ชุดนี้นะก็จะสั่งให้ควบคุมทรานซิสเตอร์ชุดนี้ครับ ทรานซิสเตอร์ชุดนี้จะแรงจะเบาจะมากขนาดไหนเนี่ยก็จะส่งแรงดันไฟมาที่ volume ก็จะเป็น volume ด้านนี้แล้วก็ส่งมาที่ขา 6 ต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้นหลักการก็จะมีอยู่เท่านี้โดยประมาณนี้นะครับจุดที่จะเสียก็จะเสียได้ก็คือ 1 ชุดแผงตั้งนะครับชุดแผงตั้งนะ2ชุดป้อนกลับนะครับชุดป้อนกลับนี่ก็ตั้งแต่ connector เสียบเข้ามาด้านล่างนะครับด้านล่างแล้วก็วิ่งมาที่ชุดนี้นะครับแล้วก็แผงตั้งเพราะฉะนั้นเราก็จะตีวงแคบว่าส่วนที่จะเสียก็คือส่วนนี้ส่วนด้านหน้านะครับแล้วก็เจ้าตัวแผงตั้งเองนะครับ คราวนี้เราลงลึกในรายละเอียดไปดูในส่วนของวงจรกันนะครับ ในส่วนของวงจรเนี่ยก็จะมี2ส่วนนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นของแผงตั้งตรงนี้เป็นแผงตั้งนะครับส่วนนี้ก็จะอยู่ที่ด้านหน้านะครับด้านหน้าเครื่องตรงนี้นะครับ วงจรนี่อาจจะเหมือนกันอาจจะไม่เหมือนกันซะทีเดียวแต่ว่าเราก็เทียบเคียงกันนะครับ ลองดูใกล้ๆกันนะครับ ตรงนี้คือ connector CN2 ก็จะอยู่ในส่วนนี้นะครับ CN2 นะ โดยประมาณนี้เป็นตัวป้อนกลับนะครับตัวนี้อยู่3 connector ตัวนี้มี4นะ connector ขาที่2นะครับเขาจะต่อตรงไปที่ pin 4นะอันนี้ก็จะเป็นป้อนกลับเหมือนกันและอีกจุดหนึ่งป้อนกลับที่สำคัญก็คือขาที่1ครับคราวนี้ ขาที่1เนี่ยจะเอาแรงดันไฟจากหน้าเครื่องนะครับ50 60โวลต์80โวลต์ก็วานไปผ่านตัวต้านทานผ่าน Zener นะครับก็คือชุดนี้ผ่านชุดนี้นะ ผ่านต้านทานผ่าน Zener เสร็จแล้วนี่ก็จะวิ่งเข้าที่ขา B ของทรานซิสเตอร์1ตัวนะครับ1ตัวก็คือตัวนี้นะครับก็คือตัวนี้นะ1ตัวจากนั้น ก็จะเข้าที่ connector CN3 CN3 เนี่ยก็จะเป็น volume นะครับก็คือตัวนี้แหละนะครับ จาก volume เสร็จเนี่ยเขาจะวิ่งผ่าน trimmer ตัวหนึ่งก็คือตัวสีฟ้าๆตัวนี้นะครับแล้วก็จะวิ่งเข้าที่ pin 6ตรงเข้าไปที่ pin 6เพราะฉะนั้น เราจะต้องทำการตรวจสอบนะครับ ตรวจสอบที่ volume ก่อนเป็นอันดับแรกนะครับ ตรวจสอบ volume ก่อนว่า volume นี่มีไฟไหม มีไฟมา 12 โวลต์ไหม 12 โวลต์นี่มาจากไหน 12 โวลต์นี่มาจากเจ้าตัวแผงตั้งครับ มาจากตรงนี้เลยนะ มาจาก IC ตัวนี้นะครับ เขาจะวิ่งตรงเข้ามาที่ขา C ของทรานซิสเตอร์ จากนั้นเนี่ยขา C เนี่ยก็จะปล่อยไฟได้มากได้น้อยออกที่ขา E ขา E ก็จะตรงมาที่ volume ตรงนี้นะครับ ไฟ 12 โวลต์จะออกมากออกน้อยจะขึ้นอยู่กับขา B ครับ ถ้าขา B มีแรงดันหรือว่ามีการ bias มาเนี่ย B เขาจะมี bias มา 2 ส่วนนะ ส่วนที่ 1 นี่มาจากหน้าเครื่องเลยนะครับมาจากหน้าเครื่องนะ 50 60 โวลต์เนี่ยก็จะผ่าน R ผ่านอะไรตรงนี้มานะครับ วิ่งมาแล้วผ่าน Zener นะครับ ก็แรงดันตกคร่อมไม่มากนะครับ จาก 60 70 80 โวลต์นี่ก็จะเหลืออยู่ไม่ถึง 8 โวลต์ 9 โวลต์นะครับประมาณนี้นะ แล้วก็ส่วนหนึ่งมาจาก 12 โวลต์ครับ 12 โวลต์ก็จะมี R ตัวหนึ่งผ่านเข้ามาที่ขา B เพราะฉะนั้นถามว่าถ้าส่วนนี้ไม่มีแรงดันไฟออกมาเนี่ย ก็คือเราไม่ได้เปิดเราเปิดแค่เครื่องนะครับ เราเปิดแค่เครื่องป้อนไฟ 24 โวลต์เข้ามาให้เครื่องทำงานธรรมดานี่ ถามว่า volume ตัวนี้จะมีไฟไหม จะมีไฟเหมือนเดิมเพราะว่ามีไฟ 12 โวลต์แล้วก็ผ่าน R ตรงนี้ ตรงนี้ยังไงก็ต้องมีไฟออกมาครับ หน้าเครื่องไม่ป้อน ป้อนหรือไม่ป้อนก็ช่างก็จะมีไฟออกมา เพราะฉะนั้นเราต้องเช็คจุดที่จุด volume volume จะต้องมีไฟอยู่เสมอนะครับ อาจจะมี 5 โวลต์ 8 โวลต์ 12 โวลต์ ก็แล้วแต่ที่ขา E ตัวนี้เขาจะปล่อยไฟเข้ามามากน้อยเท่าไหร่นะครับ มากอยู่ที่ทรานซิสเตอร์ตัวนี้นะ ยังไงก็ต้องมีเพราะว่าเขาใช้ไฟ 12 โวลต์ครับ 12 โวลต์แล้วก็ผ่าน R ตัวหนึ่งมาส่งให้ขา B ตัวนี้ทำงานนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นแรงดันลบมา ลบก็จะมาหักล้างกันว่าให้เปิดมากเปิดน้อยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัว adapt นะ adapt จะปรับเปลี่ยนอยู่เสมอเวลาเราเชื่อมไฟจะขึ้นจะลงจะขึ้นจะลงตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นทรานซิสเตอร์ตัวนี้ก็จะปรับให้ไฟ 12 โวลต์เข้ามากเข้าน้อยเข้ามากเข้าน้อยนะครับ แต่ถ้าถามว่าไม่มีชุดนี้สมมุติไม่มีชุดนี้ ไม่มีชุดนี้เอาชุดนี้ออกนะเอาชุดนี้ออกไปเลย10ไฟ 12 โวลต์นิ่งๆครับ นิ่งๆมาก็จะผ่าน R R ก็ R ค่าคงที่ เพราะฉะนั้นแรงดันสมมุติว่าผมตรงนี้ออก 5 โวลต์ ออก 5 โวลต์อยู่เสมอ จากไฟ 12 โวลต์ออก 5 โวลต์เขาก็จะอยู่แค่นี้ครับก็จะมีไฟออกแค่นี้ แรงดันเท่าไหร่ก็เท่านั้นไปนะครับ แล้วถ้าเราเปิดตรงนี้ออกคราวนี้เวลามีการเชื่อมครับ ตรงนี้ก็จะปรับขึ้นขึ้นลงลงขึ้นลงจาก 5 โวลต์ก็อาจจะไม่ได้แล้วอาจจะลดลงหรืออาจจะเพิ่มขึ้นลดลงเพิ่มขึ้นนะครับ ขยับขยับไปเรื่อยๆนะเขาก็จะ adapt ไปเรื่อยๆนะครับ ขยับขยับขึ้นลงตามแรงดันหน้าเครื่อง ก็จะทั้งหมดทั้งหลายทั้งมวลก็จะส่งมาที่ pin 6 ครับ เราก็จะเช็คที่ pin 6 อีกครั้งหนึ่งว่า pin 6 เนี่ยจาก 12 โวลต์เนี่ยครับหรือจาก 5-60 โวลต์ตรงหน้าตู้ตรงเนี้ยจะวิ่งเข้ามาที่ pin 6 จะอยู่ที่ประมาณ 0 ถึงประมาณ 3 โวลต์ประมาณ 3 โวลต์ 4 โวลต์ 5 โวลต์โดยประมาณนี้ไม่เกินนี้ครับ จุดที่จะเช็คเราก็ต้องเช็ค 1 เช็คที่ volume นี้ก่อน volume นี้มีไฟไหม มีไฟเข้าไหม ไฟเข้า 12 โวลต์เข้าเท่าไหร่ ถ้าเข้าแล้วออกเท่าไหร่นะครับ ออกเท่าไหร่ไม่เป็นไรจนถึงจุดนี้จุดนี้ได้3โวลต์ไหมถ้ามีไฟจุดนี้ก็แสดงว่า volume ใช้ได้นะครับเราจะเช็ค volume ก่อนหรือว่าเช็คจุดนี้ก่อนก็ได้นะครับ จากนั้นเมื่อจุดนี้มีไฟแล้วนะครับเมื่อมีไฟแล้วเราก็ต้องมาซ่อมที่แผงตั้งต่อ ซึ่งแผงตั้งจะเป็นตัวไหนล่ะคราวนี้ตามหลักการแผงตั้งก็จะมี CA 3140ครับที่จะบล็อกเอาไว้ เราก็จะทำการทดสอบ CA ครับ ถ้า CA ทำงานได้หรือ Op Amp ทำงานได้นะครับเมื่อเราทดสอบแล้วเนี่ย ก็จะมีแรงดันหรือว่ามีแรงดันส่งมาที่ทรานซิสเตอร์ตัวนี้ครับทรานซิสเตอร์ตัวนี้ก็จะทำหน้าที่รับแรงดันจากหน้าเครื่องหรือว่าจาก CA 3140จาก Op Amp ตัวนี้ก็จะปรับให้ไฟมากหรือน้อยไอ้ไฟจากขา16นี่ครับที่เป็นแรงดันอ้างอิงขา16มากหรือน้อยจะวิ่งเข้าที่ขา9ซึ่งขา9ก็จะเป็นการปรับกระแสปรับให้แรงหรือเบานะครับก็จะอยู่ประมาณนี้นะเพราะฉะนั้นเราก็จะทำการทดสอบแผงตั้งซึ่งในคลิปที่แล้วเนี่ยผมทดสอบแผงตั้งไปเรียบร้อยแล้วแผงตั้งก็ทำงานได้ จากไอ้ตัวเครื่องทดสอบแผงตั้งนะครับ ซึ่งหลังจากคลิปนั้นนะครับคลิปนั้นนะผมก็ได้มีเวลาทำตัวทดสอบแผงตั้งก็คือตัวนี้ก็จะหน้าตาดีขึ้นมาหน่อยนะครับนะประมาณนี้นะ ก็เดี๋ยวผมจะ ทดสอบแผงตั้งให้ดูอีกสักรอบนะครับสักรอบนะว่าแผงตั้งที่เราทดสอบแล้วเนี่ยทำงานได้ไหมซึ่งแผงตั้งตัวที่แล้วตัวที่อยู่ในเครื่องเนี่ยผมทดสอบไปแล้วนะครับแต่ไม่ ทดสอบจากวงจรนี้อันนี้ก็ต่อเพิ่มให้สมบูรณ์ ขึ้นอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวเราก็จะทดสอบกันนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาปฏิบัติกันครับคราวนี้ผมก็จะใช้บอร์ดตัวนี้ก่อนนะบอร์ดตัวนี้ช่วยในการอธิบายนะครับเราก็จะเสียบแผงตั้งเข้ามา เราก็จะ test แผงตั้งก่อนนะครับ คราวนี้เราก็มาทดสอบแผงตั้งกันก่อนนะครับแล้วก็จะเอาแผงตั้งตัวนี้มาติดตั้งที่บอร์ดตัวนี้เราก็จะลองตรวจสอบอาการดูว่าไฟอ่อนเกิดจากอะไรนะครับก่อนที่จะไปทำเครื่องจริงนะเดี๋ยวจะงงกันนะครับ คราวนี้ เจ้าตัวบอร์ดทดสอบแผงตั้งนี่ผมก็ ทำขึ้นมาใหม่นะครับก็ใช้วงจรเดิมนั่นแหละแต่ว่าทำขึ้นมาให้เรียบร้อยหน่อยนะครับ ก็จะมีแผงตั้งด้านนี้นะเนี่ยก็ยังหลวมๆอยู่นะครับเนี่ยก็จะมีแผงตั้งตัวนี้นะครับแผงตั้งตัวนี้นะก็ติดตั้งเข้าไปที่ด้านนี้นะครับ ตอนนี้ LED สีเขียวติดสว่างทั้งหมด4ดวง 1 2 3 4 นี่ก็จะเป็นสัญญาณนะครับสัญญาณที่จะส่งมาที่ไดนะครับตรงนี้จะเป็นได IIF นะ4ตัวนะครับ ซึ่งเราวัดสัญญาณครับเราวัดสัญญาณก็จะได้อยู่ที่20นะครับ20โวลต์แล้วก็5โวลต์นะครับ20โวลต์5โวลต์นะครับโดยประมาณนี้โดยหลักการของเรานะ แล้วก็ไอตัวสีแดงตรงนี้สีแดงตรงนี้ก็คือเป็นไฟ soft start นะครับเนี่ยไฟ soft start นะ 4.8 โวลต์ตามปกตินะครับมีปกติแล้วนะผมจ่ายไฟ24โวลต์แล้วก็12โวลต์เข้าที่แผงตั้งนะครับ คราวนี้ ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มทดสอบ OC นะครับ OC นะว่าแผงตัวนี้ทำงาน OC ได้ไหมนะครับพอกด OC เสร็จเนี่ยชุดนี้ก็จะหยุดการทำงานไปเลยนะครับลองดูนะ3 2 1เรียบร้อยนะครับสัญญาณไม่มีแล้วนะครับสัญญาณไม่มานะครับสัญญาณไม่มา เราก็รีเซ็ตไปหนึ่งรอบนะครับ ต่อมาครับคราวนี้ปุ่มนี้ครับ ปุ่มนี้จะเป็นการทดสอบ ปุ่มนี้จะเป็นการทดสอบ op amp นะครับว่าทำงานได้ปกติหรือไม่นะ ก็เดี๋ยวเราป้อนไฟเข้าไปครับ ป้อนไฟเข้าไปนะผมป้อนไฟเข้าไป ถ้ากดแล้ว op amp ทำงานได้ปกติถ้า op amp ทำงานได้ปกติเขาจะส่งสัญญาณมาสั่งเบรกให้ IC PWM เนี่ยหยุดการทำงานเพราะว่าขา9ไม่มีไฟนะครับลองดูนะกดนี่ครับเนี่ยประมาณนี้นะ อันนี้ถือว่า op amp ทำงานได้ปกตินะครับบอร์ดนี้นะที่ผมทดสอบ op amp ทำงานได้แล้วนะเนี่ยประมาณนี้นะเนี่ย ก็จะไม่มีแรงดันสัญญาณขึ้นมานะครับ จากนั้นครับเมื่อเราทดสอบอะไรเสร็จเรียบร้อยทุกอย่างแล้วเนี่ยชุดนี้ครับชุดนี้ก็จะเป็นชุด IRF ไดขยายนะเราก็จะต่อไฟเข้าไปนะครับตรงนี้ก็ต่อเข้าไปปั๊บพอต่อเข้าไปเสร็จแล้วเนี่ย LED 2 ดวงนี้ติดก็แสดงว่ามีสัญญาณพันขยายได้เต็มที่นะครับลองดูนะ ก็จะได้ประมาณสัก 13.28 โวลต์โดยประมาณ 13 โวลต์นะครับ แต่ถ้าเกิด op amp ทำงานผิดพลาดไม่มีสัญญาณพันออกมานะครับลองดูนะผมกดปั๊บเนี่ยสัญญาณหายนะครับไฟแรงดันก็ขึ้นประมาณ 23-24 โวลต์นี่ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้นะก็หายไป เกิดติด OC ล่ะติด OC ปั๊บขึ้นมานะครับก็หยุดเลยแรงดันก็จะไม่มีนะครับจะไม่ได้ 13 โวลต์แล้วโดยประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างจะสมบูรณ์นะบอร์ดนี้ แล้วเกิดแรงดันหายหรือว่าสัญญาณหายไป1ตัวไป1ข้างเกิดอะไรขึ้นสมมติช็อตพังหรือต่างๆนานานะครับ ถอดออกนะสมมุติจะเป็นยังไงถอดออกปั๊บนี่ครับดับเลยนะครับเหลือ23โวลต์โดยประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ล่ะดับไหม เปิดปั๊บดับเลยครับเนี่ยดับไปข้างนึง ดับไปข้างนึง ดับไปละนะครับอีกข้างนึงก็อาจจะทำงานได้ตามปกติครับอีกข้างนึงทำงานไม่ได้แล้วนะครับเนี่ย ถ้าปกติก็ IF อาจจะช็อตร้อนไหม้ไปนะครับประมาณนี้โอเคบอร์ดนี้ทำงานสมบูรณ์แล้วทุกอย่างสมบูรณ์นะครับเราก็จะเอาเจ้า ตัวนี้นะครับเอาตัวนี้ไปติดตั้งที่บอร์ดของเรานะครับก็มาเข้าเรื่องของเรานะเนี่ยประมาณนี้นะครับ เพื่อให้ทุกคนเข้าใจง่ายๆนะครับ ตามวงจรตรงนี้เมื่อผมปล่อยไฟเข้ามาที่บอร์ดแล้วเนี่ย ก็จะมีไฟขึ้น 12 โวลต์นะครับจะมีไฟ 12 โวลต์มาที่ทรานซิสเตอร์ชุดนี้ แล้วก็จะวิ่งเข้ามาที่ขา 6 นะครับ ถ้าเราไม่ต่อ volume ตอนนี้ถ้าเราไม่ต่อ volume นี่จะไม่มีแรงดันเข้ามาที่ขา 6 ถ้าเราช็อตครับช็อต volume ตรงนี้ขากลางเนี่ยขากลางเป็นขาออกนะครับแล้วก็ขาขอบเนี่ยก็จะมีแรงดันไฟประมาณอาจจะ 12 โวลต์หรือ 6 โวลต์หรือ 5 โวลต์ก็ตามวิ่งเข้ามานะครับวิ่งเข้ามาแล้วก็จะมาโผล่ที่ขา 6 ตรงนี้ก็ถือว่าตั้งแต่จุดนี้จนถึงจุดนี้ทำงานได้ปกติครับ ประมาณนี้นะแต่ถ้าเกิดมี Zener รั่ว Zener ช็อตอะไรต่างๆนานาตรงนี้อาจจะทำให้มีการดึงไฟที่ทรานซิสเตอร์นี้ลงทรานซิสเตอร์ก็ไม่ทำงานครับประมาณนี้นะถ้าทุกอย่างได้ตามปกติมีไฟโผล่ตรงนี้ถือว่าด้านนี้จบครับเราไม่ต้องไปทำอะไรของเขา เราไม่ต้องไปทำอะไรอาจจะยืดค่าบ้างหรืออะไรบ้างก็น่าจะปรับแรงดันได้มากขึ้นเราก็มาตรวจสอบที่แผงตั้งครับซึ่งแผงตั้งเราตรวจสอบไปแล้ว โดยประมาณนี้นะ คราวนี้ลองดูเลยครับ ผมจะยังไม่ใส่แผงตั้งดูนะ เปิดปั๊บนะครับ เปิดแล้วนะตอนนี้เปิดแล้วนะ ประมาณนี้นะครับตอนนี้ยังไม่ได้ใส่แผงตั้ง ลองดูครับว่าไฟ จะมาเท่าไหร่ทรานซิสเตอร์ตัวนี้นะ ทรานซิสเตอร์ตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็คือตัวนี้นะ ขากลางเนี่ยคือขา B นะครับกลางคือขา B นะเนี่ยขากลางขา B มีไฟ8โวลต์ยังไม่ได้ใส่แผงตั้งนะครับไม่เกี่ยวกับแผงตั้งแล้วนะเนี่ยขากลางคือขา B นะครับขานี้นะขากลางนะ ไฟเข้าขาขอบนะครับขาขอบก็คือขาที่3ด้านนี้อันนี้ไฟเข้า12โวลต์นี่ตามหลักการนะ ตามทฤษฎีนะครับมันไฟออกไฟเข้าแล้ว12ไฟเข้าตรงนี้อีก8นะครับมี bias เข้ามาจาก8โวลต์ก็ต้องออกครับก็ต้องออกนะอันนี้เป็น ground พอดี ground หลุดครับ ไฟต้องออกด้านนี้ครับ ไฟออกด้านนี้นี่คือขา E เนี่ยไฟออกอยู่ที่ เท่าไหร่ที่8โวลต์ มันไฟออกเนี่ยเขาจะมาที่ volume ตรงนี้นะครับตรงนี้คือ volume นะ ออกตรงนี้ครับเนี่ยออกตรงนี้8โวลต์ ออกเรียบร้อยแล้วนะ ขากลางเขาจะออกไปที่ขากลางครับคราวนี้แต่เขายังไม่ออกนะเนี่ยเขายังไม่ออก <coughs> เราต้องช็อตครับเราต้องช็อตเสร็จเขาก็จะมาที่ pin ที่6คราวนี้ ลองดู pin ที่6ครับ1 2 3 4 5 6เช็คอย่างนี้ครับ ไม่แน่ใจว่าเสียบได้ไหม ประมาณนี้นะ นี่นะ ไฟเข้าตรงนี้วิ่งมาตรงนี้นะครับวิ่งมาตรงนี้แล้วจะโผล่มาที่ pin 6ผมจะเช็คที่ pin 6นะคราวนี้ ตอนนี้ pin 6ยังไม่มีไฟนะครับยังไม่มีไฟเพราะว่าเราไม่ได้ต่อ volume เราต้องช็อตตรงนี้ครับช็อตขา2กับขา3ตรงนี้ผมจะลองช็อตดู นี่ครับช็อตเสร็จแล้วมีไฟประมาณ8โวลต์9โวลต์ volume ทำงานได้นะครับเนี่ยปกตินะ เนี่ยอันนี้คือปกติครับทุกอย่างปกติเรียบร้อยแล้วเนี่ย ประมาณนี้นะครับ เรียบร้อยนะ เราเช็คอย่างนี้ได้ครับเช็คโดยที่ยังไม่ใส่แผงตั้งก็ได้คราวนี้ผมใส่แผงตั้งเข้าไป ผมปิดเครื่องก่อนนะ ใส่แผงตั้งเข้าไปครับ เมื่อใส่แผงตั้งเสร็จแล้ว เราก็เช็คเหมือนเดิมครับเราก็เช็คเหมือนเดิมเปิดนะครับคราวนี้เปิดปั๊บ มีไฟนะไฟก็จะมาที่ จุดนี้เหมือนเดิมนะครับไฟเข้านะ ไฟเข้าไฟออกไฟเข้า12โวลต์ จากนั้นขา B มีไฟอยู่ที่ประมาณ8โวลต์ออกขา E นะครับ7 โวลต์เขาวิ่งมาตรงนี้7โวลต์เนี่ย7โวลต์8โวลต์วิ่งมาประมาณนี้นะครับ อันนี้ขา C ขา B ขา E จุดไฟออก8โวลต์วิ่งมาที่8โวลต์ประมาณนี้นะครับ แล้วเขาจะออกขากลางครับ ขากลางตรงนี้ก็จะวิ่งมาที่ขาที่6 pin ที่ 6 1 2 3 4 5 6เนี่ย pin ที่ 6 ครับ ซึ่ง pin ที่ 6 ยังไม่มีไฟยังไม่มีไฟ ผมก็จะช็อตที่ volume ช็อตเข้าไปเลยครับ ไม่เป็นไร ประมาณ 8 โวลต์นะครับ แต่จะผ่าน R ผ่าน C ไปจะเหลือเท่าไหร่เหลืออยู่ประมาณ 2.6 ซึ่งตามหนังสือผมบอกว่ามีประมาณ 0-3 โวลต์ ถ้าอยากได้ 3 โวลต์เราก็ปรับที่ trimmer ตรงนี้ให้แรงขึ้น เมื่อไฟเข้าตรงนี้ 3 โวลต์ก็จะแรงขึ้น trimmer ตรงนี้ครับเนี่ยก็คือตัวนี้ก็จะแรงขึ้น บอร์ดชุดนี้ไม่มีปัญหาถ้าเราต่อตรงตรงนี้ต่อปั๊บเข้าไปเนี่ยประมาณ 2.6 โวลต์ครับ ถ้าเราปรับ trimmer ก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นผมจะลองปรับดูประมาณนี้นะ เข้า 2.5 2.6 เราอยากให้ไฟแรงมากขึ้น เราก็ปรับ trimmer ครับลองแป๊บนึงมองไม่เห็นครับ ปรับ trimmer นะ เนี่ยผมปรับ trimmer แล้วนะครับเนี่ย 2.6 แล้วนะครับ ได้ไหม ตอนนี้ไฟแรงมาก ถ้าเราเชื่อมเครื่องปกติไฟก็จะเริ่มแรงมากขึ้นนะครับตรงนี้ก็จะเป็น trimmer ช่วย3โวลต์ผมอยากปรับก็ประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นเครื่องปกติของเขาเครื่องปกตินะ อันนี้ผมทดสอบวงจรนี้ให้ดูแล้วนะ เมื่อไฟ 12 โวลต์วิ่งผ่านตรงนี้นะครับ จะผ่านมากผ่านน้อยจะอยู่ที่ขา B นะครับ ขา B ตรงนี้ถ้าขา B bias มาก ไฟก็ผ่านมาก อันนี้ไฟเข้า 12 โวลต์ออกประมาณ 8 โวลต์ 8 โวลต์ก็จะถูก trimmer ตรงนี้บล็อกไว้อยู่นะครับบล็อกไว้อยู่นะ ผมก็ปรับตรงนี้เข้าไปอีกให้ไฟออกมากขึ้นนะครับ ตอนนี้ได้ 3 โวลต์แล้วนะครับ ปกติ ตอนนี้วิ่งมาถึงตรงนี้ปกติแล้ว ชุดหน้าตรงนี้ปกตินะครับ ชุดหน้าตั้งแต่ตรงนี้เลยนะ ตั้งแต่ชุด Zener อะไรเนี่ยปกตินะครับ แต่ถ้าเชื่อมแล้วยังไม่ได้หรือยังไม่มีการปรับ เราก็ต้องมาดูตรงนี้ครับ ดูตรงนี้ว่าเวลาไฟเชื่อมเนี่ยมีแรงดันตรงนี้มาไหม R ตรงนี้ขาดไหมนะครับR ตรงนี้ขาดไหม แต่ปกติเนี่ย ปกติถ้า R ชุดนี้ขาดอะไรต่างๆเนี่ยก็จะปรับได้อยู่ ก็จะเชื่อมได้อยู่ ผมลองถอดออกดูแล้วนะครับ แต่ถ้าชุดนี้ไม่มีไฟเมื่อไหร่เนี่ย ก็จะปรับไม่ได้นะครับ ก็จะอ่อนนะอ่ะคราวนี้มาดูครับ คราวนี้ ถ้าเกิด Zener ช็อตนะอ่ะผมถอดแผงตั้งออก ซึ่งไม่เกี่ยวกับแผงตั้งแล้วนะ เนี่ย ถ้า Zener ตัวนี้ช็อตครับ ก็หมายความว่าแรงดันที่ขา B จะโดนช็อตไป ไฟก็จะไม่ออกครับ ก็จะมีอาการแบบนี้คือ R ขาดหรือว่า Zener จะช็อตนะครับลองดูผมจะเช็คให้ดูครับ คราวนี้ดูวงจรไปด้วย ขา 6ไม่ใช่ขา 6 ขา C นะครับ ขา C ทรานซิสเตอร์คือขานี้นะ ขานี้ 12 โวลต์นะครับ ขานี้นะ จากนั้นขา B ครับ ขา B คือขานี้ output ออกขานี้นะครับ แล้วผมจะช็อต Zener ตัวนี้นะครับ Zener ตัวนี้นะ อันนี้ออกขา E นะ ออกแล้วแรงดันออกนะครับ ถ้าผมช็อตครับ ผมช็อตคราวนี้ Zener ตัวนี้ถูกช็อตครับ Zener ตัวนี้ถูกช็อตนะ ช็อตลง ground อย่างนี้ไม่พังนะทำไปเลยเนี่ย แรงดันจะหายครับ เพราะว่าทรานซิสเตอร์ทำหน้าที่เป็นสวิตช์นะ เนี่ย ทรานซิสเตอร์เขาทำหน้าที่เป็นสวิตช์ครับ หายแล้วแรงดันหาย เมื่อแรงดันหาย volume ก็หายนะครับ อันนี้มาละ นี่ครับ ประมาณนี้นะ ขา B เขาไม่มี bias ครับ ขา B เขาไม่มี bias ละ หายแล้วนะครับ เนี่ยประมาณนี้ โอเค หรือพังไปละ ช็อตมากๆก็น่าอาจจะพังครับ ประมาณนี้ครับ อ่ะโอเคครับ ก็ประมาณนี้นะ คราวนี้เราก็จะไปไล่ของจริงครับ ของจริงนี่เราก็จะไล่ที่ volume ก่อน ถ้า volume ไม่มีไฟหรือชุดนี้ไม่มีไฟ ถ้าไล่จุดนี้เราก็ต้องไล่กลับมาที่ volume ถ้า volume ไม่มีไฟ ก็ไล่กลับมาที่ขา B ขา B เกิดอะไรขึ้น มี bias ไหม หรือว่า เช็คที่ Zener เลย โดยประมาณนี้นะครับ